ค่ะก็สวัสดีนักเรียนชั้นม.3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วิชานี้ก็เป็นวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีนะคะ หัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นการเพิ่มมูลค่าของเทคโนโลยีเดี๋ยวเรามาดูกันมันเป็นอย่างไรการเพิ่มมูลค่าเทคโนโลยีนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีกิจกรรมนะคะ มาให้นักเรียนเนี่ยได้ร่วมกันแสดงความคิด โดยหัวข้อของมันวันนี้ก็คือ เทคโนโลยีสามารถนำมาเพิ่มมูลค่าได้อย่างไรบ้างนะคะ โอเค หลายๆคนก็ได้มีการใช้ความคิดของตนเองนะคะว่าเทคโนโลยีเนี่ยสามารถที่จะนำมาเพิ่มมูลค่าได้อย่างไรบ้างนะการปรับปรุงรูปลักษณ์ของผลิตภัณฑ์นะคะเพิ่มมูลค่าในด้านของบรรจุภัณฑ์เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในคลิปวิดีโอของครูเนี่ยก็จะบอกไว้ให้นะคะว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลย
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม.3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีนะคะ โดยเรื่องที่เราจะมาเรียนวันนี้กันก็คือ การเพิ่มมูลค่าเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ
จากแบบที่1ค่ะ แบบที่1แบบที่2แบบที่3คือรูปอะไรเอ่ย
แตงโม
แตงโม
แตงโมใช่ไหมคะ แตงโมแต่ละรูปแบบเนี่ยนักเรียนเห็นไหมคะว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไร
รูปร่างรูปทรง
แตกต่าง
เพราะเหตุใดเกษตรกรผู้ปลูกนะคะ จึงต้องทำให้แตงโมทั้ง3เนี่ยมีความแตกต่างกัน
เพราะว่าจะได้เพิ่มมูลค่าทางสินค้า ราคาจะได้สูงขึ้น
เพื่อเพิ่มมูลค่าการขาย
นะคะ โดยการเพิ่มมูลค่าของเทคโนโลยีเนี่ยเป็นการทำให้เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องอะค่ะมีมูลค่าสูงมากยิ่งขึ้น การปรับปรุงรูปลักษณ์ของผลิตภัณฑ์เพื่อให้ผลิตภัณฑ์หรือการบริการมีเอกลักษณ์แตกต่างจากของเดิมนะคะ การเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ให้มีความสวยงามและก็สะดุดตาผู้บริโภคอาจจากรูปเป็นรูปผลิตภัณฑ์อะไรเอ่ย
กล้วย
กล้วยตากปกติมันจะใส่ถุงซองใสๆ
ทองใส
แบบโลโก้ไม่มี
ลอง
ไม่มีอะไรบรรยายเยอะแยะ
ไกล
เป็นการนำเอาเทคโนโลยีนะคะมาเพิ่มมูลค่าโดยการออกแบบตัวบรรจุภัณฑ์ให้มันดูมีความน่าสวยงาม เคยเห็นกล้วยทับแม่ฝาดไหม
เคยเห็น
เคยเห็นครับที่เราดู
มันมีกล่องมันเป็นโลโก้สวยแบบ
การที่ผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ของเราเนี่ยดูมีความสวยงามน่าสนใจเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งในการเลือกซื้อของผู้บริโภค การปรับปรุงให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีหน้าที่ใช้สอยมากยิ่งขึ้น การนำเอาเทคโนโลยีมาปรับปรุงเช่นเดียวกันค่ะเป็นการได้รับมาตรฐานการรับรองของผลิตภัณฑ์นะคะเป็นการแสดงถึงว่าคุณภาพของสินค้าหรือผลิตภัณฑ์เหล่านี้ค่ะมีความน่าเชื่อถือหรือไม่ เครื่องหมายรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา การเปลี่ยนสถานที่หรือช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์หรือบริการนะคะ
ช้อปปี้
อะไรอีก
ลาซาด้า
ลาซาด้า
นี่คือจะเป็นลักษณะของการเพิ่มมูลค่าทางเทคโนโลยีนะจ๊ะทีนี้มีกิจกรรมมาให้เล่นค่ะเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ แบ่งทีมออกเป็น2ทีมเกมนี้นะคะเป็นเกมระดมสมองแต่ละหมายเลขก็จะมีคำถามอยู่ถ้านักเรียนตอบคำถามถูกก็จะได้คะแนนไปตามหมายเลขนั้นทีมที่1มาทีมที่1
เอา
ทีที่สองมือ
หนึ่ง
สี่
4
รูปลักษณ์
รูปของผลิตภัณฑ์
รูปลักษณ์ของผลิตภัณฑ์โอเค
ลูกลักษณ์
เก่งมากค่ะจากรูปคือสัญลักษณ์รับรองด้านใด
อาหารและยา
อาหารและยาโอเค
แบบไม่มีความน่าเชื่อถือ
นะมีคนสนใจสินค้าของเรา
ถูกต้อง
ครับ
มาแล้วนะ
กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมเพิ่มมูลค่าให้กับเทคโนโลยีนะคะ โดยครูจะให้นักเรียนยกตัวอย่างเทคโนโลยีที่พบเห็นในชีวิตประจำวันมา1ผลงาน พร้อมทั้งเสนอแนวทางในการเพิ่มมูลค่าให้กับเทคโนโลยีนั้นนะคะ ว่าเรามีการเพิ่มมูลค่าให้กับเทคโนโลยีนั้นได้อย่างไรบ้าง โดยครูจะให้นักเรียนเนี่ยโพสต์ผลงานลงในแพดเล็ต ยกตัวอย่างของนาฬิกาค่ะ
มันก็พัฒนามาจากนาฬิกาปกติที่ดูได้แค่เวลาแต่ว่าตอนนี้มันเปิดอัตราการเต้นของหัวใจวัดชีพจรอะไรพวกนี้บอกค่าความดัน
บอกก้าวที่เราเดินด้วยว่าเราเดินไปกี่ก้าว
เราได้เรียนรู้อะไรไปบ้างลองยกตัวอย่างมาสักหนึ่งคน
ได้ทราบการเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์
การใช้พวกระบบเทคโนโลยีต่างๆใช่ไหมเข้ามาพัฒนาให้กับสินค้าหรือบริการของเราให้มันดียิ่งขึ้นเนาะ นั่นคือเป็นลักษณะของการเพิ่มมูลค่าสินค้า การเพิ่มมูลค่าของเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ